เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่วิหารบูรพาจารย์หลวงพ่อพูน อัครโข วัดไผ่ล้อม ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐินให้ ดร.นภัสนันท์ พรรณนิภา ตามที่ขอพระราชทาน เพื่อน้อมนำไปทอดถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาการถ้วนไตรมาส ณ วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม โดยมีดร.นภัสนันท์ พรรณนิภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM อัลฟา จำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีกฐินพระราชทาน พร้อมด้วยดร.อัญชลิน พรรณนิภา ประธานบริษัทคณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัท TQM อัลฟา จำกัดมหาชน นายบริพันธ์ ชัยภูมิ นายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย พระเอกนักบู๊อินเตอร์จาพนมยีรัมย์ รวมทั้งนักแสดงจากค่ายสามเสียน และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง ด้วยความปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ร่วมบุญวันนี้ค่ะ เป็นบุญกฐินพระราชทาน
ครับ ใช่ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่เป็นบุญเนี่ยนะครับเพราะว่า1ปีมีครั้งหนึ่งนะครับนะฮะเป็นกฐินพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันนี้ผมก็ได้มาร่วมในงานพิธีในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นบุญนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานพิธีที่เป็นมงคลแล้วก็ได้เป็นงานที่เป็นบุญนะฮะซึ่งบอกว่าต้องเป็นบุญมหาศาลจริงๆครับวันนี้ก็เราก็ได้แผ่อธิษฐานจิตถึงบูรพกษัตราธิราชเจ้านะครับทุกๆพระองค์นะครับที่มีคุณต่อประเทศชาติแผ่นดินเหล่าทหารทุกท่านนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มาร่วมงานก็ถือว่าเป็นบุญของผมครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นศิษ
ใช่ครับแล้วก็ได้มาที่วัด
ย์ทางวัดด้วย
หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพี่น้ำฝนนะครับได้มาที่วัดแห่งนี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับหลวงพี่น้ำฝนนะครับผม
ปีนี้เนี่ยกี่กฐินแล้วคะสำหรับพี่ใจ
ปีนี้รู้สึกว่า1 2 5 กฐินแล้วครับ5 กฐินครับเดินทางครับผมก็ถือว่า นานๆทีครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับเราก็ได้มีโอกาสได้มาเขาเรียกว่าชาร์จแบตนะครับมาเสริมบุญเสริมบารมีนะครับในการที่จะทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นการทอดพระกฐิน วันนี้ก็เป็นกฐินพระราชทานนะครับที่วัดไผ่ล้อมหลวงพ่อพูนนะครับโดยหลวงพี่น้ำฝนนะครับก็บอกกล่าวมานะครับวันนี้ก็ผมก็ได้เดินทางมากับครอบครัวนะครับแล้วก็พร้อมทีมงานนะครับมาจากกรุงเทพเลยครับก็มา ร่วมถวายผ้าพระกฐินนะครับเป็นกฐินพระราชทานครับ
เหร อนุโมทนาบุญไปถึงแฟนๆของพี่ใจด้วย
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับบุญนี้ก็ส่งให้ถึงแฟนๆนะครับทั่วทั้งประเทศเลยนะครับทั่วโลกเลยนะครับก็ว่าได้นะครับเพราะว่าบุญนี้บุญใหญ่จริงๆครับบุญพระกฐินนี้อานิสงส์นะครับแค่ น้อมจิตรำลึกถึงนะครับก็บุญนี้ก็ส่งถึงท่านนะครับก็ขอให้ท่านนะครับประสบแต่โชคดีครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับโชคดีครับค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผมสาธุครับ
สายบุญแบบนี้มันก็เลยหนุนนำให้เหรียญของเราแบบว่าโด่งดังมากๆตอนนี้
ครับก็ดีครับผมว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอะไรที่เราทำเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วเกิดจากจิตที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยผมว่ามันก็เอื้อกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้าง วัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระพรหมพรพระพรหม168นะครับแล้วก็โอกาสนี้ก็จะมีวาระ2นะครับที่จะ มีการทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่เทวาภิเษกนะครับที่วัดสมานนะครับ8 ริ้วนะครับในวันที่ 16 ธันวาคมแล้วก็วันที่ 21 ธันวาคมนะครับที่วัดบ้านโคกสูงตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านเกิดผมนั่นเองนั่นเป็นวาระที่ 3 นะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ในวาระที่หนึ่งนี่คือ feedback เป็นยังไงบ้างคะพี่จ๊ะ
feedback ดีมากครับก็ต่างประเทศก็ให้การตอบรับดีมากๆเลยครับแล้วก็คนไทยก็รอครับรอว่าพิธีที่2เนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากจะมาร่วมงานอยากมาร่วมทำบุญด้วยนะครับผมก็เป็นกระแสที่ดีๆมากๆเลยครับ
วาระที่หนึ่งค่อนข้างยิ่งใหญ่วาระที่สองมันจะอลังการยิ่งใหญ่ขนาดไหน
วาระที่2นะครับก็ จัดเต็มครับเต็มนะที่นี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับไปร่วมนะครับในงานพิธีในครั้งนี้ครับที่8 ริ้วครับ วัดสมานนะครับวรารามนะครับที่ อำเภอ8 ริ้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ไปนะครับ ร่วมกัน
ในพิธีจะมีอะไรพิเศษบ้างคะ
ก็ในพิธีนะครับก็จะมี ของแจกนะครับก็จะมี ที่ไปเข้าร่วมพิธีก็วัตถุมงคลหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีชาวจีนเพื่อนๆชาวจีนก็มาร่วมกันก็ผมก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแบบหนึ่งก็อยากให้คนไทยเนี่ยช่วยกันติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น คนไทยหรือชาวต่างชาติครับก็เขาให้ความสนใจกับวัตถุมงคลนะครับถือว่าเป็นมงคลที่เป็นจิตวิญญาณวัฒนธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์รวมไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธธรรมพุทธศิลป์นะครับแล้วก็พุทธคุณนะครับโดยเฉพาะพุทธคุณจากพระเกจิครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมนะครับในการที่จะ พุทธาภิเษกในการพุทธาภิเษกในครั้งนี้ครับก็รวบรวมสายพรหมนะครับถือว่าเราปลุกเสกสายพรหมนะครับก็วันที่ 16 ธันวาคมครับก็จะ มีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกถือว่าจัดเต็มสมบูรณ์นะครับผมครับ
พอมาสายมูแบบนี้แล้ว งานหนังงานภาพยนตร์อะไรเงี้ยตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วคะพี่จ๋า
ก็ตอนนี้ก็ผมก็จะมีคิวที่จะไป ดีลงานที่ต่างประเทศที่อเมริกาครับก็ในวันที่ 11 นี้ก็จะเดินทางไปที่ลอสแอนเจลิสครับผม ก็ไปพบปะแล้วก็ไปพูดคุยเรื่องครับ
พอมาสายมูแบบนี้แล้ว งานหนังงานภาพยนตร์อะไรเงี้ยตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วคะพี่จ๋า
ก็ตอนนี้ก็ผมก็จะมีคิวที่จะไป ดีลงานที่ต่างประเทศที่อเมริกาครับก็ในวันที่ 11 นี้ก็จะเดินทางไปที่ลอสแอนเจลิสครับผม ก็ไปพบปะแล้วก็ไปพูดคุยเรื่องกับสตูดิโอครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีเดือนธันวาคมนี้ผมก็จะได้เดินทางไปที่ ถ่ายทำภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับที่ประเทศจีนครับผมครับ
ใช้เวลาแค่ไหนคะนานแค่ไหนยังไง
เริ่ม
ก็ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนครับผม
งานบันเทิงก็ไม่ทิ้งสายมูก็ไม่ทิ้งแน่นอน
ก็อย่าลืม ครับผมก็ถือว่ามา เป็นอะไรที่เราสามารถทำได้ครับต้องทำครับผมตอนนี้ครับแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันครับ ศิลปะไทยของเราวัตถุมงคลของเราจิตวิญญาณของเราความเป็นไทยเผยแพร่ออกไปครับเผยแพร่ออกไปมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะครับผมครับ
แบบนี้จะเอาวัตถุมงคลไปฝากเพื่อนๆนักแสดง
ตอนนี้ผมก็จะเอาวัตถุมงคลนี้เป็นช้างน้อยครับ <laughs> ช้างน้อยช้างปักครับช้างน้อยช้างน้อยก็จะเป็น
ความหมายคืออะไรคะ
ความหมายก็คือของเราก็เป็นตระกูลช้างอยู่แล้วแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่าตามหาช้างเจอช้างหรือยังเจอช้างแล้วครับนี่ฮะ
อ้าวพระอย่าเพิ่งลุกนะพระอย่า
นี่ <laughs> ช้างน้อย
มีความพิเศษยังไง
เพิ่งลุก
มีความพิเศษก็คือ
บ้างคะ
ก็จะมีการก็พุทธาภิเษกแล้วนะครับก็จะมีการแจกนะครับคนที่จะไปร่วมงานนะครับในวันที่ 16 ธันวาคมแล้วก็วันที่ 21 ธันวาคม คนที่จะไปร่วมงานนะครับก็จะมีการแจก
นั่งที่อาสนะเหมือนเดิมครับ
นะครับช้างน้อยๆด้วยนะครับเป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางครับผมซึ่งเป็นเครื่องรางที่ประจำจิตวิญญาณของคนไทยนั่นคือช้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช้างกูอยู่ไหนเจอแล้วนะครับนี่นะครับ <laughs> ช้างอยู่นี่ครับ
อยู่ที่จาพนม
ช้างอยู่นี่ครับเนี่ยช้างกวักด้วยกวักเงินกวักทองครับผม
เย้ค่ะ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อินเสิร์ต